ก็นี่เป็น บรรยากาศนะครับที่ ผมอยู่ Market Village ที่หัวหินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เขาขายต้นไม้ ซึ่งผมก็ได้ต้นไม้มาแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ของอีกนิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ที่ผมกำลังดูเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ประดับ นะครับ พวกบอนไซ แล้วก็มี cactus อยู่ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ ตามที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ที่วิดีโอตอนนี้เลยนะครับ ต้นไม้หลากหลายมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮาโวเทียนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยนะ แต่ผมไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ วี เอส ศูนย์หนึ่งสี่ เอ นะครับ นี่ก็เป็น Astro ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอนไซนะครับ ผมก็ค่อนข้างสนใจอยู่ เนี่ยนะครับ เป็นบอนไซนะฮะ เป็นบอนไซ ต้นเล็กๆ ต้นสังนะครับ ต้นสังอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนพืชตระกูล cactus เนี่ยนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะ ก็จะเป็นจิมโนคาริเซียมอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างสีสดเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็จะมีเป็นจัดสวนถาด มีขายกระถางด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สวยนะที่ผมดูเนี่ย ผมก็เล็งๆไว้ประมาณนี้นะครับ
หลังจากที่ผมไป ดูตลาดต้นไม้นะครับ ที่หัวหินมานะครับ ก็ได้มาสองต้นนะครับ มันอดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะเป็นสองต้นนี้ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ผมก็กะว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนดินด้วยนะครับ เพราะว่าดินต้นเนี้ย มันค่อนข้างจะอมความชื้นค่อนข้าง มากเลยนะครับ จะสังเกตว่า มันไม่ค่อยแห้งเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนดิน พร้อมกับเปลี่ยนดินต้นนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ต้นที่ผมได้มาจาก ตลาด Market Village นะครับ ที่เขาจัดบูธขายนะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับคุณผู้ชม ต้นแรกนะครับก็จะเป็นต้นนี้ น่าจะเป็นลูก Black Pearl นะครับ เนี่ยเป็นด่าง invert เนาะ เนี่ย แล้วก็ด่างครบ หน่อก็ค่อนข้างมาแล้วด้วย มี รอยหน่อหลุดนิดนึงตรงนี้แต่ไม่ติดนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้เขียวเอกลักษณ์ ที่มีสีสัน ไม่ใช่เขียวจ๋านะครับเป็นไม้ชำหน่อ นะครับนี่ ผมว่ามันมันสวยดีถ้าจะ เอาเข้ากันหรือผสมกันก็ ถ้าเป็นต้นเนี้ย มันก็น่าจะโอเคนะเนี่ยสองต้นเนี้ย ผมก็เลือกต้นที่สวยที่สุดมา ก็จะได้เป็นต้นนี้นะครับ ถามว่าสวยไหมสำหรับผมผมก็ สวย สวยนะครับ เอามาลองเลี้ยงดูตอนโตนะครับ ให้ดูว่าเขาจะ โตมาในลักษณะไหนแล้วก็ หลังห้องผมเนี่ย ผมใส่เป็นตาข่ายสีเงินแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้แดดแดดหน้าหนาวเนี่ยมันค่อนข้างแรงผมก็เลย ใช้ตาข่ายเนี่ยมามุงแทนก็ปรากฏว่า ไม้ก็ก็สวยนะครับไม้ก็เนื้อผิว ค่อนข้างดีเลยนะครับผิวไม้ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน อ่านี่คือผมเลี้ยงไว้ ระเบียงหลังห้องนะครับ อืมก็จะมีลักษณะประมาณนี้ถ้าผมกลับบ้านไปผมก็จะเอาไม้ที่ผมเคย สะสมไว้ที่บ้านมาเลี้ยงด้วยนะครับ ต้นนี้โตเร็วมากนะครับดูดิ ดูยอดเขาเปิดแบบ เร็วมาก นะครับ เป็น invert พอๆกันเลยนะครับ ก็ผมก็ว่าจะเปลี่ยนกระถาง แล้วผมก็ซื้อกระถางมาห้าใบ นะครับ ส่วนดิน ผมมีดินไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นดิน เป็นดินที่ผมผสมปลูกเอง ชื้นแต่ไม่แฉะนะครับน้ำระบายได้ดี เป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นดินขี้เลื่อยหมักนะครับ เป็นขี้เลื่อยจาก ไม้ที่เขา อบแห้งแล้วนะครับเป็นขี้เลื่อยที่ไม้เขาผ่านกระบวนการแปรรูปเพราะฉะนั้นจะไม่มีพวกสารแทนนินหรือน้ำมันใดๆนะครับแล้วก็ผ่านการ หมักจากธรรมชาติ <laughs> มาแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะหลายปีเลยนะครับพอดีผมไปเจอที่ ข้างที่ทำงานผม มันมันอมชื้นแต่มันไม่แฉะ แทน พีทมอสแล้วก็ ขุยมะพร้าวได้ผมก็เลยเอามาใช้เลยนะครับ ก็น่าจะดี เดี๋ยวดูพัฒนาการว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
หลังจากที่เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สวยเลยนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ